ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่ 19 เดือนที่ 11 ในหัวข้อเรื่อง ความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 9 เพราะเหตุนี้นับตั้งแต่วันที่เราได้ยินเรื่องนี้ เราก็ไม่ได้หยุดอธิษฐานและทูลขอเพื่อท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมด้วยความรู้เรื่องพระประสงค์ของพระองค์โดยสรรพปัญญาและความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณ พี่น้องคะเป็นสิ่งที่ชัดเจนว่าพระเจ้าต้องการให้เรามีความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ ความจริงคือความเป็นจริงและเป็นฝ่ายวิญญาณ ทุกสิ่งมีที่มาจากฝ่ายวิญญาณ เราต้องดำเนินชีวิตจากมุมมองนั้น และเราสามารถทำสิ่งนั้นได้โดยมุมมองที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานให้แก่เรา ผ่านทางพระคำเท่านั้น ให้เรามาสำรวจการสนทนาครั้งหนึ่ง ระหว่างพระเยซูกับชาวยิว ในยอห์นบทที่ 8 พระเยซูตรัสว่า เรารู้ว่าพวกท่านเป็นเชื้อสายของอับราฮัม แต่ท่านก็หาโอกาสฆ่าเรา เพราะว่าคำของเราไม่มีที่อยู่ในพวกท่าน ยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 37 ตอนนี้พวกเขาไม่ได้คิดว่าการพยายามฆ่าพระองค์นั้นเกี่ยวข้องกับการที่พระคำของพระองค์ที่ไม่ได้อยู่ในพวกเขา แต่พระเยซูทรงทราบ พระองค์ทรงระบุต้นเหตุของการกระทำของพวกเขาในฝ่ายวิญญาณ เพราะว่าพระองค์กำลังคิดฝ่ายวิญญาณ พระองค์กล่าวว่า เรารู้ว่าพวกท่านเป็นลูกของอับราฮัม พระองค์ไม่ได้เอาสิ่งนั้นไปจากพวกเขา แต่ในถ้อยคำที่ดูเหมือนขัดแย้งในตนเอง พระองค์ตรัสว่า ถ้าพวกท่านเป็นลูกของอับราฮัมแล้ว ท่านก็จะทำในสิ่งที่อับราฮัมทำ ยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 9 พระองค์กำลังพูดถึงฝ่ายวิญญาณ ตามข้อเท็จจริงแล้ว อับราฮัมเป็นบิดาของพวกเขา แต่ในทางปฏิบัติ พวกเขาเป็นลูกของมาร ในขณะที่พวกเขากำลังคิดตามความเป็นจริง เนื้อหนัง และโต้แย้งกับพระเยซู พระองค์กำลังใช้พระคำของพระเจ้า เพื่อตีความคิดและการกระทำของพวกเขา เพราะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นความจริง พระองค์ยืนอย่างมั่นคงในความจริง และเราต้องดำเนินชีวิตด้วยวิธีนี้ ในลูกาบทที่ 22 ขณะที่พระองค์ถูกจับกุม พระองค์ตรัสว่า นี่เป็นเวลาของพวกท่าน และเป็นอำนาจของความมืด ลูกาบทที่ 22 ข้อที่ 53 ทุกคนมองการจับกุมจากมุมมองของธรรมชาติและข้อเท็จจริง แต่พระเยซูตีความในฝ่ายวิญญาณ พระองค์บอกว่าอำนาจของความมืดอยู่เบื้องหลังสิ่งนี้ เช่นเดียวกับวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในโลกทุกวันนี้ ซึ่งเริ่มต้นในปี 2020 หลายคนกำลังถูกหลอกเพราะว่าพวกเขาไม่รู้ความจริง พวกเขาไม่ได้กำลังมองจากมุมมองฝ่ายวิญญาณ แต่พวกเขากำลังทำตามคำสั่งฝ่ายเนื้อหนังของมนุษย์ ผ่านทางความรู้ของพระคำ เราสามารถตระหนักถึงการงานของพระเจ้า และแยกแยะงานนั้นออกจากการงานของซาตานได้อย่างง่ายดาย จงระลึกถึงพระคำของพระเยซู ในยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 2 ว่า เขาทั้งหลายจะไล่ท่านออกจากธรรมศาลา อันที่จริง วันนั้นจะมาถึง เมื่อทุกคนที่ประหารชีวิตของพวกท่าน จะคิดว่าเขากำลังปรนนิบัติพระเจ้า พระองค์ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่า บางคนคิดว่าเมื่อพวกเขาฆ่าประชากรของพระเจ้า พวกเขากำลังรับใช้พระองค์ พวกเขาจะมีการตีความและการตัดสินที่ผิด เพราะว่าพวกเขาตัดสินตามเนื้อหนัง พระคำของพระองค์ไม่มีที่อยู่ในพวกเขา เราผู้ที่บังเกิดจากพระวิญญาณของพระเจ้า ต้องเลี้ยงดูตนเองด้วยพระคำอย่างต่อเนื่อง พระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางพระคำทำให้เรามีความเข้าใจฝ่ายวิญญาณและความเข้าใจในทุกสิ่ง เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ประทานความสามารถให้แก่ข้าพระองค์ ดำเนินชีวิตในและโดยความจริง ในทุกสถานการณ์ ข้าพระองค์มีสันติสุขและการพักผ่อน สันติสุขพร้อมกับความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพที่ดี ความเข้มแข็ง และความชื่นชมยินดี เพราะว่าความคิดของข้าพระองค์อยู่ในความจริง แห่งพระคำของพระองค์เสมอ ในพระนามพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า ในฐานะที่เราได้บังเกิดจากพระวิญญาณของพระเจ้า เราต้องมองจากมุมมองฝ่ายวิญญาณค่ะ เราต้องเลี้ยงดูตนเองด้วยพระคำของพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง เพราะโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะทำให้เราเข้าใจพระคำของพระเจ้า เข้าใจฝ่ายวิญญาณ และมีความเข้าใจในทุกสิ่งค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์